พาไปดูกิจกรรมนะคะ ควายปะทะคนสนั่นนาป่าค่ะ แข่งขันคราดนา ควายดีปีที่ ยี่สิบห้า คึกคักนะคะ มีเสียงเชียร์ลั่นสนามค่ะ ณ สนามบ้านนาลำไยหมู่ที่สาม ตำบลนาป่า อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี เทศบาลตำบลนาป่าค่ะ ก็นำโดยนายสามารถสุขสว่าง นายกเทศมนตรีตำบลนาป่าได้เปิดงาน โครงการอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่น การแข่งขันคราดนาควายดีครั้งที่ ยี่สิบห้า บรรยากาศนั้นเต็มไปด้วยความสนุกสนานแล้วก็เสียงเชียร์จากชาวบ้านที่มาร่วมงานกันอย่างคึกคัก นายสิทธิเดชศรีสุวรรณดี ปลัดเทศบาลตำบลนาป่าได้กล่าวรายงานนะคะ บอกว่าการจัดงานการจัดโครงการในครั้งนี้ค่ะ ก็จัดขึ้นเพื่อสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น การทำนาแบบดั้งเดิม ส่งเสริมการอนุรักษ์ควายไทย และสร้างความสามัคคีในชุมชนค่ะ โดยมีผู้นำท้องถิ่น มีผู้แทนหน่วยงานต่างๆ แล้วก็ประชาชนเข้าร่วมเป็นจำนวนมาก การแข่งขันในครั้งนี้นะคะ มีทั้งหมด หก รุ่นด้วยกันค่ะ ได้แก่ควายใหญ่ จิ๋วใหญ่ จิ๋วเล็ก และจิ๋วพิเศษ ซุปเปอร์จิ๋ว แล้วก็ควายป้ายแดง พร้อมกับเงินรางวัลค่ะ ตั้งแต่ หนึ่งพัน บาทไปจนถึง สี่พัน บาท พร้อมกับถ้วย แล้วก็เกียรติบัตร ไฮไลท์ของงานค่ะ อยู่ที่คนวิ่งแข่งกับควาย แล้วก็ควายเหล็กปะทะควายจริง ท่ามกลางเสียงหัวเราะแล้วก็เสียงเชียร์ ลั่นสนามนะคะ การแข่งขันคราดนาควายดีเนี่ยเริ่มจากวิถีชีวิตดั้งเดิมของชาวนาตำบลนาป่า ที่เคยช่วยเหลือกันลงแขกคราดนา แล้วก็ต่อยอดกลายเป็นกิจกรรมแข่งขันเพื่อความสนุกสนานแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของท้องถิ่น ซึ่งทางเทศบาลตำบลนาป่าก็ยืนยันค่ะว่าจะจัดต่อเนื่องนะคะ เพื่อให้วัฒนธรรมนี้คงอยู่สืบไปค่ะ